โอเคครับ และสวัสดี ทุกท่านนะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่มาร์ทนะครับ MARCHMARCH STUDIO นะฮะ ที่นี้มีแต่ความสุขและสนุกนะฮะ อ่า นะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ พี่ไม่ได้ทำคลิปสอนตั้งนานเนี่ยนะครับผม อ่า แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับพี่มาร์ทจะมาสอนนะครับในการติดตั้งเสื้อเกราะนะฮะ อี ยู พี Vest นะครับผม คำเตือน ฟัง น้องต้องฟัง น้องต้องลง อี ยู พี เสื้อเกราะ ชุด อี ยู พี ก่อนนะครับ แปดจุดศูนย์ อะไรก็ตามแต่นะครับ เดี๋ยวพี่ค่อยปล่อยวิดีโอให้นะครับผม นะครับ ในช่องของพี่นะครับผม จริงๆทำไว้นานแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับ Subscriber นะฮะที่ติดตามเร็ว เขาก็จะได้ดูนะครับ พี่ก็ลบออก แต่เดี๋ยวใจดีนะฮะ นะครับผม อ่า รบกวนนะ Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผม รบกวนนะครับ อย่างยิ่งเลยนะฮะ Subscribe นะครับผม นะ ถ้าใครชอบนะครับ เนื้อหาที่มีความเจ้มจนนะครับผม นะครับ ของ lspdfr นะครับ ใน ของประเทศไทยนะฮะ นะ รบกวน Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ แล้วพี่ก็จะมีไลฟ์สดนะครับ ให้ดูด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป เอ่อ ฝาก ฝากด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญที่สุดคือ กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดนะครับ อ่า และช่องพี่มี Discord ด้วยนะครับผม สามารถเข้าไปได้ ใครสนใจ mod ตำรวจเชิญ นะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราจะมา ติดตั้ง อี ยู พี Vest นะครับ ของคุณฮานาโกะนะฮะ อ่า ซึ่งตัวนี้นะครับ พี่ก็ได้ พี่ก็ได้ดาวน์โหลด นะครับผม นะครับ ดาวน์โหลดยังไงนะครับ จะต้อง คลิกตรงนี้นะครับ อ่า แล้วมันก็จะถามให้บันทึกไฟล์ แล้วก็กดบันทึกตกลงไปนะครับ ซึ่งพี่มีแล้วนะครับผม อ่ะ พี่มีไฟล์อยู่ตัวนี้นะครับผม อ่ะ ต่อไปสิ่งที่เราต้องการต่อไปก็คืออะไรนะครับ ใน gtav ของเราเนี่ยนะครับ อัปเดตนะครับ ซึ่งคนที่ลง mod ตำรวจหรือลงรถตำรวจเนี่ยนะครับ เขาจะทำไว้แล้วนะครับ คือการที่ โฟลเดอร์ create new folder นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า mods นะครับผมพิมพ์ไป อันนี้ตั้งชื่อซ้ำไงนะครับ ระบบมันจะบอกว่าไปแยกไปไฟล์ชื่อเดียวกัน เดี๋ยวมันจะ error นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในโฟลเดอร์ mod ก็จะประกอบไปด้วยอัปเดตกับ เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะ เราก็ลาก สอง ตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ เข้าไปในโฟลเดอร์ mod นะครับ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่า ไอไอกระจึงพวกนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ สำคัญ สอง ตัวนี้เท่านั้นนะครับผม อ่า ต่อไปนะครับ ก็ ซึ่งถ้าใครลง EUP แล้วพี่ว่าตัวนี้เราทำผ่านไปก่อนหน้านี้แล้วอะครับ ต้องลง EUP ก่อนนะครับ ทำโฟลเดอร์แบบนี้เสร็จแล้วลง EUP แล้วค่อยมาลงคลิปพี่คลิปนี้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามา เรามาที่ mod นะฮะ แล้วก็เรามาที่ตัวอัปเดตนะครับ เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะครับผม เอ็กซ์ หกสิบสี่ นั่นแหละ แล้ว ดี แอล ซี Pack นะครับผม แล้วก็ EUP นะครับ นี่ที่พี่บอกนะครับว่าเรานะครับติดตั้ง EUP ก่อน แปดจุดศูนย์ ก่อนนะครับผม อ่า แล้วก็ ดี แอล ซี ดอท อาร์ พี เอฟ นะครับ เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะครับ และย้ำนะครับตรงนี้ก็คือ EUP นะครับ เราจะต้องเอา อี ยู พี ดอท อาร์ พี เอฟ นะครับ component page dot rpf เท่านั้นนะครับผม ไม่ใช่ underscore p no no ไม่ใช่เลยนะครับ เราเข้ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดไฟล์ที่เราโหลดเอาไว้เมื่อกี้นะฮะ มาเปิดอาจึงเข้าให้นะฮะ อ่า นะครับ อ่า อย่าลืมกด subscribe กันนะครับผมนะ ตั้งใจมากเลยนะเนี่ยนะ มีคนขอร้องขอมาก็เลยจัดให้เลยนะครับ ช่องพี่ถ้าสอนละเอียด คอมเมนต์ข้างใต้ด้วยชมได้สามารถติชมได้นะครับผมข้างล่างนะครับ
Okay.
มันดีต่อใจนะฮะ subscribe ไปเลยนะครับ อย่าคิดมากนะครับผม การที่ subscribe นี่มันช่วยทำให้เราได้เข้าถึงข้อมูลเร็วด้วยแล้วก็ไอ้นี่ด้วยนะ ทำให้ผู้ที่ทำคลิปอะเขามีกำลังใจมากขึ้น ที่จะทำคลิปดีๆให้เราดูต่อไป เข้าใจไหมนะ บางอย่างเราอาจจะต้องเสียเงินแต่ยูทูบเบอร์เอามาทำให้อย่างเงี้ย อืมจำเป็นต้องทำแนะนำเลย อ่ะ โอเคนะครับ เอียมอันนี้ก็เป็นหูฟังนะครับผมนะ ตัวนี้ก็มีรูปให้ดู พรีวิว นะครับผม อย่าลืมนะครับ OpenIV เนี่ยจำเป็นมากนะครับ ก็กด yes นะครับ แล้วก็นะครับตัวนี้ขออนุญาตปิดไปนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดไฟล์นะฮะ ตัวนี้นะครับก็ลากเข้ามาเลยนะครับผม ก็จะอยู่ตรง อ่า เดี๋ยวเราค่อยไปตรวจสอบกัน นะครับ ทีหลังนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นสายดำนะฮะ อันนี้ จริงๆ จริงๆ ถ้าเราอยากได้สายขาวเราก็ลงทับไปเลยนะครับผม นะ มันก็จะได้สายขาวก็จะไม่มีสายดำนะครับ อันนี้พูดเผื่อไว้ก่อนหลักการของคอมพิวเตอร์นะครับ เราต้องเข้าใจก่อน ไฟล์ที่เหมือนกันคอมพิวเตอร์จะไม่ยอมให้อยู่ เอ่อ ที่เดียวกันอย่างเช่น หนึ่ง กับ หนึ่ง จะไม่ยอมนะครับ มันจะทับกันเลย เขาจะถามว่าให้ replace ไหม แต่โปรแกรมนี้ไม่ได้ถาม มันจะ replace ไปเลย replace คือทับไฟล์ไปเลย นะครับผม อ่ะ ตรงนี้นะครับ vest นะครับ อันนี้คือชุดเกราะนะฮะ อ่า สิ่งที่สำคัญคือเรามาดูชุดรูปแบบชุดกันก่อนนะครับ ทั้งหมดมี ห้า ตัว ห้า ตัวนะ นะครับ เราก็ดูดิ เราอยากได้แบบไหนนะครับ สมมุติพี่มาร์ทนะครับ อยากจะได้เซตสามนะครับผม อ่ะ ทำยังไง กดเข้าเซตสามนะครับ แล้วก็ลากเข้ามา ลากมาเลยนะครับผม ลากเข้าไปนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ จริงๆเราลงเซตอื่นก็ได้ครับ เราก็เปิดไปแบบนี้แล้วเราก็ลากไปนะครับ แต่ว่า ถ้าเราอยากได้เซตสามนะครับ ดูรูปก่อน ดูรูปก่อนแล้วลากไฟล์เข้านะครับผม อ่ะ เวสสองก็เช่นเดียวกันนะครับผม ดูรูปนะครับผม อ่ะ สมมุติพี่มัดอยากจะได้นะครับ เซตสาม มีปืน มี taser มาด้วยนะครับผม เซตสามนะครับ ก็เซตสามตัวนี้ แล้วก็ลากตัวนี้แหละเข้ามานะครับผม อ่า นะฮะ ก็เป็นอันจบเวสสองนะครับ อย่างเร็วนะครับ เวสสามต่อไปก็นี่มีเว็บแคม มีกับ เซตหนึ่งของของเวสสามนะครับ ก็จะมีเว็บแคมนะครับ แต่ถ้าเซตสองก็มีกระเป๋ากุญแจมือนะครับ แล้วก็มีเอ่อเว็บแคม มีปืน กระสุนปืนนะฮะ กระสุนปืนสำรองนะครับ อ่า ถ้าใครอยากจัดเต็มนะฮะ เซตสองไปเลย กดเซตสองนะครับ แล้วก็ลากเข้ามา อ่า แปะเข้ามานะครับผม อย่าลืมนะ edit mode ก่อนนะ นะ เตือน ชอบชอบเตือนหลายๆรอบ เดี๋ยว นะครับ จะได้เป็นการเข้าหัว นะ เวสสี่นะครับ เราก็มาดูสิ เราอยากได้ตัวนี้ไหมนะ เซตสองก็จัดไป จัดไปดีนะฮะ เซตสองเราก็ลากตัวนี้เข้ามานะครับผม จบ เวสสี่แล้ว เวสห้าก็เช่นเดียวกัน เวสห้าเราก็มาดูรูปก่อนนะครับ แต่ไซส์หนึ่งไซส์สองพี่แนะนำไซส์หนึ่งนะฮะ แล้วก็ลากเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับ ก็จบเวสห้าแล้วนะครับ เวสหกนะครับ เรามาดูรูปก่อน นะครับ อ่า นะ เขาก็จะบอกว่า อันนี้ก็ซ้ายสุดเป็น Police ใช่ปะขวาสุดเป็น เอฟ บี ไอ นะครับ Federal Bureau of Investigation นะครับสำนักงานสอบสวนกลางนั่นแหละนะครับ สมมุติพี่ติดใจพี่ชอบเซตสองมาก เลยนะครับ เราก็เอาเซตสองไซส์หนึ่งนะครับ with เอ อาร์ Sling ก็ได้นะครับ หรือว่าไซส์หนึ่งตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ เอ อาร์ Sling นี่พี่ไม่แน่ใจน่าจะเป็นสายปืนหรือเปล่านะนะครับผม อ่าเราก็ลากตัวนี้เป๊ะเข้ามานะครับผมนะต่อไปนะ vest เจ็ดนะฮะ vest เจ็ดเราก็ดูสิ ก็มี สอง แบบนะครับ ถูกใจ vest เซตหนึ่งนะฮะ ก็นี่นะครับเซตหนึ่งนะฮะ อ่ะก็ลากเซตหนึ่งเข้ามานะ จัดไปลากเซตหนึ่งเสร็จนะครับ อ่ะก็เสร็จเวสเจ็ดอันอย่างรวดเร็ว เวสแปดเราก็ดูรูปก่อนนะครับผม จริงๆมันมีอันเดียวแหละ เราลากไปเลยนะครับ โน้ตนะครับว่าจะต้องมี mp underscore m free mode นะครับ อ่ะเวสเก้านะครับ ก็มีเวสเดียวนะครับ แต่ว่าพี่แนะนำไซส์หนึ่งเช่นเคยนะครับ แล้วก็ลากไปนะครับ โอเค จบเวสเก้าอย่างรวดเร็ว เวสสิบนะครับ เราก็มาดูก่อนนะ ชุดนะครับ setup หนึ่งแล้วก็ลากเข้ามา จบ เวสสิบเอ็ดนะครับ ดู อ่า เขาบอกว่าเซตสองกำลัง coming soon นะฮะ เซตหนึ่งมีให้เซตหนึ่งตอนนี้ก็ลากเข้าไปนะฮะ โอเค ทางนี้นะครับ เอ่อ ตอน ตอนพี่ลงอ่ะ อ่าบอกจริงๆเลยนะ พี่ก็ลองดูไฟล์ว่ามันใกล้กันไหม ถ้ามันใกล้กันก็คือ มันก็จะลงแล้วมันไปทับซ้อนกัน แล้วก็ตรวจกันก่อนนะครับว่ามันได้ชุดที่เราอยากได้ไหมอ่ะสมมตินะครับ เราอยากจะตรวจครับว่าเราลงได้ถูกต้องไหมนะครับ เราก็ดูไฟล์สักตัวหนึ่งนะครับผมอ่ะสมมติเวสสิบเอ็ดเราลงไปแล้วนะครับผมเวสสิบเอ็ดเนี่ย setup หนึ่งเนี่ยนะครับว่ามันถูกต้องไหมเซตเนี่ยเนี่ยเราต้องดึงตัวนี่ครับ แล้วก็ต้องเอาชื่อไฟล์ตัวนี้นะครับ ลอง search ดูนะครับผมเนี่ยอ่าแล้วก็มา search ในนี้นะ แล้วก็กดเข้าไปอ่าไม่เจออะไรใช่ไหม เพราะว่าเราลืมกด X ตรงนี้นะครับ เราต้องเราต้องกด X นะครับ มันก็จะมานะครับ เดี๋ยวดูหน่อยซิว่ามันชื่ออะไร test ศูนย์ศูนย์สี่ เดี๋ยวเราไปพิมพ์ไป ศูนย์ศูนย์สี่ น่าจะเจอ นะครับ ศูนย์ศูนย์สี่ ก็มีแบบนี้นะ ประกาศราชนีนะ เนี่ยก็เป็นชุดเกราะนะครับที่เราลงนะครับ เราก็ตรวจได้นะครับ ตรวจแบบนี้นะ นะ ว่ามันลงได้ไหมนะครับผม อ่า นะครับ อันนี้ก็เป็น texture ของ ชุดเกราะนะครับ เป็นรูป ชุดเกราะ โอเค เดี๋ยวพี่มัดพาพิสูจน์เลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าเกมกันดีกว่า นะฮะ ทำไปให้ดูเลยนะครับผม ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ นะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าทำไม่ได้อะไรเงี้ยครับผมทักเพจพี่มานะ มันมีค่าบริการพี่จะจัดการให้หมดเลยนะครับผม แต่อันนี้เป็นแพ็กเกจที่ ยังยังไม่ได้ตั้ง ราคานะครับ แต่ว่า ถ้าใครแบบว่าลงผิด เอ้ย อะไรอย่างเงี้ย ไม่ชัวร์ มาให้พี่ดู มาให้พี่ เอ่อเขาเรียกว่าทำเลยนะ เพจพี่ส่วนใหญ่ พี่จะไม่ค่อยมีเวลามาให้คำปรึกษาเท่าไหร่ พี่ น้องยื่น ยื่นเรื่อง ยื่นเรื่องบอกว่าหนึ่งก็คือน้องมีปัญหาอะไรมา น้อง น้องอยากจะลงอะไร อะไรแบบนี้นะครับ สองนะครับ น้องจ่ายเงิน แล้วก็อันดับที่สามก็คือ เอ่อ ให้ปฏิบัติตาม คำแนะนำของพี่ เราลืมเปิด Raid Plugin Hook นะฮะ Raid Plugin Hook นะครับ สำหรับใครนะครับที่ลืมนะฮะ ฟังก์ชันการ เข้าหน้าจอแบบเต็มรูปแบบนะครับ เราขอแนะนำเลยนะครับ Ultimate Enter นะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ดูหน่อยซิว่า Raid Plugin Hook มาหรือยังนะครับผม อ่ะกำลัง อ่า เดี๋ยวขอ อ่า รอแป๊บนะครับผม จริงๆควรจะให้ ควรจะ โหลดก่อนถึงหน้านี้นะ แต่ไม่เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูนะครับผม มันจะขึ้นอยู่มุมขวา ของจอนะครับ ถ้าโหลดสำเร็จเนาะ นะ รอก่อน รอไปดิ นะฮะ จริงๆมันจะไม่ขึ้นหน้าแบบนี้เลย มันจะไม่ขึ้น จะไม่ขึ้นป้า คุณป้าคนนี้ด้วย จะขึ้นเป็นรูป ผู้หญิงใส่ชุดบิกินี่ แล้วก็ ซี เจ แล้วก็ เทเวอร์อะไรก็ตาม แล้วก็เป็นรูป ที่ไม่ใช่แบบนี้นะครับผม มันรอโหลดก่อนกับ Raid Plugin Hook นะครับ แต่อันนี้เราเปิด raid ไม่ทันไง แต่ถ้าน้องเปิด raid ไม่ทันแล้วเข้าเกมมีปัญหาน้องก็เปิดเกมใหม่ เท่านั้นเนาะ เปิดเกมใหม่ แล้วก็ตอนที่มันขึ้น R เป็นตัวดาวดาวอะครับ เป็น R ดาววิ่ง เป็น สีขาววิ่งรอบแฉกดาวอะครับ น้องก็เปิด raid plugin hook รอไว้เลยนะครับ นะ ก็จะ raid สำเร็จ อืม นะครับ อืม โอเค รอมันโหลดก่อน ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวมันจะแวบ มันเป็นงี้แหละ เดี๋ยวรอโหลดก่อน ปลั๊กอินมันเยอะมาก มันเยอะ โอเคนะครับ อ่า ขอบคุณนะครับที่มาส่งที่โรงพักนะฮะ โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็มัน มัน มัน force duty ให้อัตโนมัติเลยนะครับผม อ่า การตั้งค่า raid plugin hook ก็มีสอนคลิปอยู่นะครับ แล้วกด เอฟ สิบเอ็ด นะครับ เพื่อเปิด อี ยู พี อี ยู พี ตัวนี้ที่พี่บอกไงว่าเราต้อง install ก่อนนะครับ อี ยู พี ก็จะมี โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวไปไกลจากเพลงมารุนไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ คลิปนี้นะ ไม่ได้เลยนะครับ ค่ายเพลงเขาแว็บเดียวนะฮะ โดนแจ้งร้องเรียนลิขสิทธิ์เลยนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดของ อ่ะ เรา เรา เรามี อี ยู พี แบบนี้แล้วถูกไหมนะ แล้วก็แต่งเป็นอะไรก็ได้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะสอนใช้นะครับ ว่าเราจะเจอเจ้าตัวชุดเกราะยังไงนะครับ เราก็มาที่ Create Outfit แล้วก็ตั้งสักอย่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ พี ดี อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ต้องตั้งชื่อแบบพี่นะ อันนี้พี่ทดสอบ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะตั้งว่า Mart Mart Studio นะครับผม อ่ะ เพื่อเป็นการนะครับ เทิดทูนเกียรติของช่องพี่นะ <laughs> เราเล่นนะ เราเล่นนะ นะครับผม อ่ะ เราจะดูได้ยังไงนะครับ Armor เนี่ยก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ชุดเกราะที่เราลงเนี่ยก็จะมีแบบนี้ เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหม เราก็เลือกไปนะครับ อ่า อันนี้ชุดเกราะบางตัวก็มากับกับ อี ยู พี นะฮะ อ่า ก็จะมีชุดเกราะแบบนี้แบบนี้ อ่า เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะ นะ เข้าใจไหมครับ อ่า โอเค นะ ก็มีแทบทุกรูปแบบนะฮะ ที่จะสร้างสรรค์มาได้นะฮะ โอเคนะครับผม อ่า โอเคนะครับ อ่า อย่าลืมนะฮะ กด subscribe นะฮะ กด กด subscribe กดไลค์แรงๆนะฮะ แล้วก็อย่าลืมเวลากด subscribe กดกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะครับ เวลาพี่มาร์ทไลฟ์สดนะ เดี๋ยวพี่มาร์ทจะมาสอนเล่นกันนะฮะ บางทีถามเข้ามาในไลฟ์ได้เลยนะฮะ เข้าใจไหมนะฮะ ถามเข้ามาในไลฟ์ได้เลย เดี๋ยวพี่ก็จะตอบตอบนะครับ แต่บางอย่างที่มันยาวเกินไปอาจจะตอบไม่ได้ หรือลืมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยต้องขออภัยอย่างเช่นเรื่อง mod ชื่ออะไรครับอะไรอย่างเงี้ย พี่อาจจะลืมแล้ว ฉะนั้นต้องเห็นใจพี่ด้วยนะครับ ส่วนที่พี่จำได้ก็ถามมาได้นะครับผม เดี๋ยวพี่ก็จะพยายามตอบนะฮะ โอเค ยังไงนะครับ อย่าลืมนะ พี่ก็คิดว่าพี่นะตั้งใจสอนนะ lspdfr นะครับ เพราะฉะนั้นนะ อย่าลืม Subscribe แรงๆนะครับ ให้พี่มาร์ทด้วยนะครับ เพื่อพี่มาร์ทจะได้มีกำลังใจไงนะฮะ อ่า พอ พอเราได้ Subscriber เยอะๆ อย่างเงี้ยพันหนึ่งเราก็จะเปิดสร้างรายได้ได้แล้วถูกไหมอันนี้พูดกันตรงๆนะครับ แล้วเอ่อยูทูบเบอร์เขาก็จะมีกำลังใจนะฮะ อ่า อันนี้ ก็คนละ Subscribe กันก็พอนะ อ่า แล้วนะครับทุกเอ่อสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ พี่มาร์ทก็จะมาไลฟ์สดกันนะครับ อยู่ใน Discord พี่มาร์ทนะครับว่าว่าพี่มาร์ทมีอะไรเล่นอะไรยังไงนะครับ ว่าว่าพี่มาร์ทจะไลฟ์ตอนไหนนะครับ คนที่อยู่ใน Discord ก็จะรู้ก่อนนะเพื่อนนะฮะว่าพี่มาร์ทจะไลฟ์อะไร บางทีอาจอ่าบางทีก็จะรู้ก่อน ห้า นาที หนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย เพราะบางทีพี่ก็ไม่ว่างไง พี่ก็ต้องไลฟ์แบบเร่งด่วนอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าพี่ก็เตรียม mod มาเป็นวันเลยนะฮะ อ่า เนี่ยนะครับ เข้าไปดูได้นะครับใน playlist ช่องของพี่มานะครับ gtav lspdfr Live นะครับผมนะก็มีประมาณกว่า สามสิบ กว่าอันแล้วนะฮะ แต่อันที่พี่อยากตั้งใจจริงๆนะฮะทำแบบอื้อหือเหนื่อยมาก ซี เอส ไอ นะครับผม Crime Scene Investigation ไปดูกันได้นะครับผมนะเฮ้ยเหนื่อยหนึ่งวัน เบาๆนะครับ อันนี้ซีซั่นสองยังไม่มาเลยนะครับผม ไม่แน่ใจว่าจะเมื่อไหร่ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะ love love ทุกคนนะ bye bye จ้า อ่าลืมลืมนะฮะอ่านะฮะสำหรับหูฟังนะครับหูฟังตัวนี้นะครับ อืมเมื่อกี้เราต้อง เราต้อง อาร์มอเสร็จแล้วใช่ไหมเราเราตั้งชื่อเสร็จใช่ปะตั้งชื่อบลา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 อะไรก็ได้ อ่ะ MARCHMARCH STUDIO ใช่ไหม อ่า อ่า นะอย่าลืมกด save นะนะฮะมันจะมาอยู่ตรงนี้นะ นะครับผมอ่าแล้วก็ แล้วก็ถ้าเราอยาก จัดการเครื่องแต่งกายใหม่นะฮะแต่ภายใต้ไม่ต้องเปลี่ยนชุดนะแล้วก็นี่นะครับผม นะ ตัวนี้ edit ไปเลยนะครับแล้วก็สำหรับหูฟังอยู่ตรงไหนนะครับผมไม่ใช่ที่ ear นะฮะแต่อยู่ที่ mask นะฮะ หลายคนตกใจนะฮะ ว่าทำไมเป็นเช่นนั้นพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะนะฮะพี่ค้นหาแล้วมาเจอตรงนี้ นะครับ มันอยู่ตรงแถวไหนวะ อ่านี่นะครับ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับผมอ่านี่เห็นไหมก็จะเป็นหูฟัง หูฟังนะครับนี่เห็นไหมเท่ไหมเท่ทำเป็นเล่น กดเซฟ นะฮะ อ่านะครับก็จบ จบจบจริงๆจบโดยไม่มีอะไรมากั้นแล้วนะครับโอเคบ๊ายบาย